พายุแรงพัดผ่านท้องฟ้า นกกระเรียนยืนบนยอดไม้สูง เหนื่อยแต่ยังไม่เคลื่อนที่ ลมโหดทำให้ใบไม้สั่นสะเทือน นกมองดูเมฆสีเทา คิดว่าเวลายังไม่เหมาะ มันรออยู่ทุกวัน เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นลง แต่หัวใจยังคงเงียบ เพื่อนนกบินผ่านบอกว่าโอกาสมาถึงแล้ว แต่กระเรียนตอบว่า ต้องรอจนลมสงบ คืนหนึ่ง ฟ้าสดใส ดาวพร่างพราว นกกระเรียนยังคงเฝ้ารอในความมืด เช้าวันใหม่ ลมเริ่มอ่อนลง ใบไม้หยุดสั่น น้ำค้างเปล่งประกาย เมื่อสายลมอ่อนกว้าง นกกระเรียนกระพือปีกเบาๆ เริ่มฝึกบินในอากาศอุ่น แต่ยังไม่เต็มที่ มันหยุดพักและมองไกล เฝ้าต่อความสงบ ในที่สุด ลมสงบที่สุด เสียงนกอื่นเงียบ สายลมพัดเบา นกกระเรียนตักพลังใจ แล้วกระโดดออกจากกิ่งไม้สูง สู่ฟากฟ้าเปิด ปีกของมันโบยบินอย่างอิสระ ความฝันกลายเป็นจริงในอากาศใส เรื่องนี้สอนให้เรา รอเวลาเหมาะสมดีกว่าการทำโดยไม่พร้อม